นะครับ ราคานี้ครับ350,000ครับ L32 ปี 57 สยามคูโบต้านะครับ ทนทานนะครับ สีไม่ผุนะครับติดรถฟังเสียง ติดง่ายนะครับ ติดง่ายนะครับ แต่มาดูรอบๆคันนะครับเร่งเครื่องให้หน่อยครับ เห็นไหมครับ ระบบ ถอยหลังครับ ถอยหลัง รถเดิมๆครับไม่มีผุไม่มีตกแต่งอะไรครับ เป็นรถเดิมๆคนก็เดิมนะครับ <laughs> เจ้าของรถนะครับ ของที่แถมนะครับ มี ผานกลมันนะครับ แล้วก็ผานสี ผานพวนนะครับโรตารี่นะครับโรตารี่นะครับ1 2 3 4 4อย่างนะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นพ่วง แถมพ่วงด้วยนะครับ ราคาคุ้มมากดันดินได้นะครับ รถเดิมๆนะครับรถแรงนะครับ35นะครับ ปล่อยไปเลยนะครับ ต่อรองกันได้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ค่าน้ำมุกน้ำมันนะครับลดให้นะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้า L32 นะครับ ปี 57 โฟวินดีนะครับ ระบบเกียร์ ไม่หลวม ยังแน่น สนใจนะครับ รถอยู่นครพนมนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ทาง Facebook นะครับ หรือว่าเบอร์โทร 0839378306 นะครับ เห็นไหมครับ ระบบเกียร์ครับ แต่รถออกไหมครับพี่ แต่รถ ไฟ ดูไฟครับ ไฟเดินหน้า ไฟหน้ารถ อ๋อ ไฟออกข้างเดียว ถ้าลูกค้าจะเอานะครับ จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ พร้อมยาง2เส้นนะครับ ไฟเลี้ยวออกไหมครับ ไฟเลี้ยว อ๋อ ไฟเลี้ยวระบบไฟมีปัญหานะครับ เดี๋ยวจะเช็คให้ใหม่นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ inbox เข้ามาเลยครับ ขอบคุณครับ